ละโคปลาตองครับไว้ทลาบพอดีได้มาเมื่อเช้านี่แหละครับ
ปาดมีดเขาอีหลีครับ
เมื่อนี้ให้ยายปางเป็นคนขูดครับพี่น้อง
คืองามเลยครับพ่อครับ เบิ่งเลยครับผม
วันสุดยอดเลยพี่น้องเลย
เบิ่งเนื้อปลาเบิ่งเนื้อลาบครับผมคนหนึ่งขึ้นครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมวันไหนครับ แบ่งเค้กแล้วครับ ปีนบึ๊บบึ๊บ โอ้
หอมบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินลาบปลาเด้อมื้อนี้มาเด้อครับพี่น้อง
โห ลูกโดดโผล่ขึ้นมา โอ้ย ผักพายกรอบๆยำกรอบๆครับ
กรอบ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
พ่อใหญ่น้อยให้สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อน้อยแล้วมาแล้วเราเว้านักเลงใส่แม่ปางมื้อนี้
วันละโคปลาตองครับไว้ทลาบ เอ็ดโคไว้สักก่อนครับ ละเป็นข้าวแรงพอละคือ
เฮาอุเลยเด้อเฒ่าลาบบ่ต้องหมกใบตอง
ยามเครื่องเงินก็มีค่อยวาง ซอกเก็ตเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง มีท่านได้ฟักอยู่ใหญ่ยังเฝ้าหลับเลย <laughs> พอดีได้มาเมื่อเช้านี่แหละครับก็เลยเอ็ด ซอกเก็ตไว้เรียบร้อยครับวันนี้ละเอ็ดโคครับพี่น้อง
เฮ็ดเลยเฒ่า
เข้ากับมาแขกเอาหนังมันออกซะก่อนละใหญ่
โอ้
เบ้อ โตแท้เนาะ
<laughs>
เฮาบ่ละใหญ่ยังมีเฮาละไง
มีแต่แก่นมีดเฮียนเพิ่น
คันเฮาละไงเพิ่นได้เนาะ โอ้ปาดน้ำหมดเลยพี่น้อง
พอน้อยนะเห็นอยู่ไส เอาอย่างเดียว
โอ้ย
สื่ออย่างเดียวดีครับ
มาเอ็ดกับเขามันสบายได้ยายคันมีดมีเฮานี่โอ้ยโพมีถือเดียวกับพิษเดียว คันมีดเฮาโล
ก็ผิดตัว
ยิ้มแย้มเสือเดียวยัง
คันเฮาไปกรีดโคกก็หายเนาะมันก็เลยได้ผิดกัน
แนวนั้นละได้ว่ามันคันมีดมีเฮามันพิษเดียว เอ้าบ้านนี้
ช่วงนี้เฮากินแต่ปลาเนาะเถาะ
โอ้ยมันดีแล้วได้ยายเฮาได้ปลากินนะ
จังว่าเฮาสิได้สลัด
บางเทื่อก็ได้ซื้อเพิ่นอยู่ยามหามีได้ ยามหาได้ก็กินปลานี่ล่ะใหญ่
กินปลาธรรมชาติเฮาเดี๋ยวนี้
นี่เราไปกินพิซซ่าบาร์บีคิวอยู่บ่
เว้าไปเพิ่นว่าห่อข้าวให้อั่น ผู้ล่วงลับไปพิซซ่าบาร์บีคิวเป็นหยังเพิ่นว่าอ้าวพ่อใหญ่นี่ก็ได้
<laughs> เพื่อได้กินเป็นบ่ดีครับ
โอ้ มันสมัย
เราก็สิงงตัวเนาะ
เด็กน้อยรุ่นต่อไปคู่มือเขาเลยสหันละ
โอ้
ถ้าเบิ่งรถ
กะสิแม่นก็ยังพ่อว่าอยู่เด้ครับ
เป็นรุ่นใหม่เลยเด้
บุญเขา
รุ่นตะเก่าเพิ่นก็
บุญเขาสากนี่ไก่
ปู
KFC
ปิ้งกบปิ้งปูปิ้งปลา
พิซซ่า <laughs> วางถาดพิซซ่าข้างวัดอยู่ดิ
เว้าแล้วก็หัวแล้วเพิ่นปิ้งปลาอยู่
มันไปตามยุคมันได้เนาะพี่น้องสมัยตะก่อนก็ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเปลือต่อไปนี่หน่อยรุ่นใหม่ไปนี่ยันเป็นพิซซ่าบาร์บีคิว
ลอกเอาดิครับผม ช่วงนี้ต้อง
ต้องใส่แห้งบ่เฒ่า
ใส่แห้งจะหน่อยครับ
ว้าย ต้องกึ่งกามเสื้อพละยาย
ขวกขวก
โอ้โห
หมุนเข้าเองนะมะ
<laughs> ขวก
ครับ
ขวก
โอ้ขักเถอะ
โตใหญ่ได้ครับพ่อครับไม่ได้หมุน
อุ้ยพอลืมปาดตรงนี้นี่เอามีดมากันนะยาย
อ๋อ เนี่ยแม่เป็นผู้กำกับครับผม
ข้าแต่ว่าก็ยายปางมันลืมสิมตรงนี้
แล้วพิซซ่าบาร์บีคิวดีหลาย
นี่แหละครับผมคั่วเจ็ดแล้วก็กรีดคางแล้วก็ลอกหนังครับ นี
สวยงามมาก่
ทอดกรอบพี่น้องนี่ก็ได้นี่
สามขอสอดแกง
นางบ
อีกข้างหนึ่งครับอู้ เรียบร้อยครับผม
หลอกนางปะตองพี่น้อง วันนี้ก็เราเริ่มเนาะซะก่อน แต่ว่าต้องสิว ผิวหนังเนาะมันซะก่อนได้พี่น้องมันยังละขูดได้เอาซ้อนมาแม่ใหญ่บ้านี้ ซ้อนกระโบงมา
ลาดมีดเขาอีหลีครับพ่อ
ว่ามันได้การอยู่นะ
เพราะว่า ขั้นตอนนี้นี่จะมีแบบนั้นไหมครับก่อนหน้านี้แต่ว่ามีดวงนี้นี่แบบโอ้ยไหลลื่นเลยครับ
ปาดมีตรงไปเลยพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้มันบ่สามารถเอาซ้อนขูดได้ครับเพราะว่ามันมีหนังติดครับ นี่ตรงเนื้อน้ำมันนี่ก็เอาซ้อนขูดเอาครับผม
เดี๋ยวนั่งเป็นโค้ดเธอซะก่อน เมื่อนี้ให้ยายปางเป็นคนขูดครับพี่น้องเป็นเลือกขูดดีป่ะยาย
คือโคตรยากแต่ตอนนี้
เอาเขาก็ค่อยขูดเอาไปเรื่อยๆกลางซุมนี้เนี่ยมันอ่อนอยู่
อีกทีนึงว่ะ เอาเขาไปฟักบ่
คือมีเอาแค่กลางกระดูกโครงใหญ่มันจะซื้อ อันนี้เอาไปฟักแล้วมันอ่อนเด้มันเป็นคือเอ็นปัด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 นั่นเลยละ เป็นแล้วเลยพี่น้องฝีมือยายปางคนนะ
ได้แล้วก่อนมัน
เบิด นั่นแหละขูดไปซานละยาย มันเหลือแต่กลางแต่โค้งมันขูดเอาเขาเบิดเลย คือละ ห้ามยันมองคีมันคีโพสมันเด้มันอ้อมมาถือเนื้อมันเด้
ที่เด้อ
ตรงนี้ละห้ามยันตรงนี้เฮ้ยยันตรงนี้
มันขุนอย่างเนาะหาง
เอาก็ธรรมดาละ <laughs> มันนี่คือแกะกล้วยได้ใหญ่
หางมันติด
มันแกะกล้วยมันคือของแม่นเลยเนี่ยป๋าก็ต้องคอยเอ็ดเอาซะนี่แหละเนาะ
ฝากก่อนนะครับพี่น้องครับผม
ฟักไปนำพี่น้องเคยใหญ่ปางกันขูดทะ
เตรียมบ่เท่า
กระถอนเนี่ยเป็นขั้นสำเริมเนี่ยกับทีมเนี่ยเล็กน้อย บัดไปย่ำว่ามันมีถือหดกลางเลยเด้อบัดนะ
<laughs> มันต้องเอาฟักแหลก
<laughs> ว่าแต่ฟ้าคือมันเละครับพี่น้อง
ครับ
ยังได้แคลเซียมนำ ตรงตามเมื่อรถเนาะ
ครับพ่อ
นี่ละเนื้อปลาตัวนึงที่ขูดออกมาแล้วครับพี่น้อง
นี่ ได้หลายเด้นะครับเนาะ
โอ้ยมีน้อยได้ลูก
ย่ำไปฟักแล้วย่ำไปลาบแล้วมันจะฟูขึ้นครับผมเนื้อปลาซ้ำนี่มันจะฟูขึ้นบักหลายเลยครับ
ปลาตัวนี้กิโล7 ขีดพี่น้องมีถึง2 โลปลาตัวที่กำลังฟัก ตัวนั้นได้9 ขีด โอ้ยฟง ก็เอาแล้วล่ะมาพี่น้อง
คืองามเลยครับพ่อครับ
โอ้ยว่ามันสุดยอดเลยพี่น้องเลยเบิ่งเนื้อปลาตองครับ
เบิ่งเลยครับผม
เอาละบาทนี้
นี่
พูดอ่ะพี่น้อง
ปลาตอง
เอาถุงมาได้ย่ายบาทนี้
สองตัวเน้นๆครับเบิ่งเลยครับ
ปาดหอกฝักใดละเนื้อเป็นอันนี้ละพี่น้องเนื้อปลาตองในความสวยงาม
เนื้อ มันจะมีความเด่งในข้างนอกนะครับพ่อครับเบิ่งเลยครับ
เบิ่งพี่น้องคนนะ
โอ้โห
จะแสบบ่ครับพี่น้อง ขนาดมีทันเดเอ็นลาบด้วยนี่
สิลาบก็ได้
ก็เป็นข้าวแรงแล้วครับพี่น้อง ตอนเช้านี้ยังไปธุระนั้นนี่อยู่ครับพี่น้อง ตอนแรง ลาบแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง
คำเราได้ครับพี่น้องครับผม สีเฮ็ดไอ้ลาบเหนียวปลาตองแล้วครับผม
เก็บดอกแค่ก่อนพี่น้อง
ดอกแค่นี่โป้งดีเนาะครับเนาะครับพ่อ
ย่ามมันได้ลูก ย่ามมันอ้อดอก นี่ห้อย มันบานจนจะเท่าแล้วทางถึงเนาะ หาสอยเอาดอกหนุ่มๆก่อน ใส่ปางเฮ็ดแม่นๆเถอะ
ดอกแค่สวยงามครับผมนี่ครับสองดอกครับผม
เสียบเข้าไปบิดตับก็ได้หลดได้
ครับ
หาเอาดอกหนุ่มทางถึงจักหน่อยนึงแล้วเก็บเอาทางลุ่มครับพี่น้องทางลุ่มก็หลายอยู่
<laughs> ข้างลุมก็หลายแล้วเก็บซอยพ่อหน่อยก่อนครับ
เก็บเลยลูก
นี่ครับ อันนี้คือสระอี ดอกแคที่ยังไม่บาน <laughs> ฟังทางผุนครับ ไส้หน่อยกำลังเบิ่งซีรีส์ครับผม <laughs>
นี่มันต่ำพี่น้องเยอะเลยแล้วนี่ ได้ดอกสำนี่พอดีแสบนี่สำ นี่สำนี่พี่น้อง แต่ก็แสบคือเก่าละจะเท่าจะหนุ่มก็ได้ นี่ ขาวงามปานดอกแค คู่นี้บ่ลูก
ครับผม
นี่พี่น้อง ดอกแค ขาวจานพาน
นี่ครับดอกแคของเราครับผม
ใหญ่ละเท่านี่ดิ
ซกน้อยมันล้นเด้
เบิ่งซะก่อนนี่
นี่ละนี่ละ นี่ละห้องซกใหญ่
เอ้า สู้สองตีนสองมือ
ฟักแล้วก็เสื้อตู้เย็นไว้มื้อเช้านี่พี่น้อง ก็ แบ่งไว้ทาพอรุ่นน้ำแน่ครับเวลาเพิ่นใหม่ ยามลูกยามหลาน <laughs> แล้วก็แบ่งไปเฮอะไอลาบเหนียวลำแน่ ให้ใจปางแทนเอาไปเฮอะอยู่เพิ่นว่าท่าอ่อนซุกไปเฮิน อาเบิดเพิ่นนำ
ให้ลูกให้หลานกินตัวเนาะมันหลาย
นี่ก็ละเอ็ดแบ่งพอน้องจอม กับลูกหลานอยู่ในเครือนี้ละ
นี่นะครับผักเฮาก็สิมี อันนี้หอมเปรย์ครับผมแล้วก็ผักบัว แล้วก็ผักซี่หอมแล้วก็สะระแหน่ครับ แล้วก็ขาดบ่ได้แม่นข่าครับผม นี่ครับเดี๋ยวพ่อน้อยซอยผักก่อนครับผม
ซอยผักซอยหอมกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้กับนำเนาะ
มันหลายอยู่บ่เพิ่นเฮาสิใส่หมดนั่นเนื้อปลาคนมันบ่
แต่ว่า อันนี้ข่าเหลืองครับพี่น้องในละหั่นน้อยๆแล้ว ขลุ่นสลับปลา
หอมเปรย์หอมไทยใส่เข้าไป นี่เฮียนเฮา
ปื๊ดคือได้ผักชีหอมหลายเด้อครับแม่ครับ
ผักชีแม่ไปลงตลาดนัดหม้องบ้านมื้อก่อนนี่ลูก
โอ
เพิ่นว่าซื้อน้ำเสาเข้ากอเดียวว่าซั่น
ผัก้ชีน้อยบ้านเฮาเด้นี่
สาวได้ก่อครับแม่ครับ
สาวเขากอเดียวฉายาเรา
โอ้ย <laughs> ฉายาคือเท่นะครับผม
เราเว้าม่วน
สาวเขากอเดียว
เราเว้าม่วนเถอะเด้เราเป็นคนเว้าม่วน
นี่ครับฟังทางผุ่นแม่ปางก็กำลังต้มน้ำปลาแดกครับผม เอามาไว้ถ้าคนครับ
พ่อน้อยก็สิคนเชิงชั่วโมงเฮาสิได้กินบ่คนคนคน
กินแต่พอว่ายายพออยู่แล้วเนาะ
เพิงเพิงอันนี้
พออยู่แล้ว
ปลาใหญ่เฮาก็มี
แต่ปรุงได้เด้พี่น้องบ้านนี้ เกลือลงจังหยุมก่อน
โอ้เนื้องามคักอีหลีเด้ครับเนื้อปลาตองนี่
โอ้ยังโบ่งแล้วมาเอามาเฮ็ดได้ยาย
จักผู้ใดเฮ็ดดอก
<laughs>
เฮ็ดน้ำเดียวนี่ละ
เธออีเธออี เออจริงๆนั่นแหละ
เอาป่ะ
ว่าพอไม่ต้องเบิ่งหน้า <laughs> เพราะว่ามันหลายได้เท่าเอ้ย
สอนโสดพี่น้องนั่น จังหน่อยนึงก่อน
มันก็เสิร์ฟเลย เสิร์ฟครั้งเดียวปรุงครั้งเดียว
บักพริก บักอ๋อใส่หน่อยๆก่อนบ่ครับพ่อครับ
แม่น
อ๋อ
กระสันกระถินน้อยละกินน้ำไม่ได้ <laughs> สำนี้ซะก่อน ปกติพอน้อยมีที่เสือสำนี้ได้กับพี่น้อง
เดี๋ยวสิเพิ่มอีกอยู่ครับผม
เอ็ดเทิน สูตรอ่อนๆเธอลูกสาวก่อน
<laughs>
เราสิให้เด้
อันนี้น้ำต้มปลาแดกครับ หอมๆครับ
ขันลนน้ำสีเย็นๆจักหน่อยก่อน ฮะได้การแล้วพี่น้องบาดนี่ เสือน้ำลงไปเสือลงข้างๆนี่ก่อนก็ได้ให้มันได้ความเย็นจังหน่อยนึง เมดพอดีละมอนี่ แห้งขลุ่นแห้งเงินได้เปิด
<laughs> ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิฟูขึ้นมาบักหลายเลยครับ
จำก็เบิ่งไว้ก็เฮ็ดยามพ่อบ่อยู่นี่
ยามพ่อพยายามเบ็ดก็หาเอ็ดท่าก็ได้ลูกไม่ได้ยาก
หนึ่งคนหนึ่งขึ้นบ่ติครับ
แห้งขลุ่นแห้งเงินเปิด ตอนนี้มันมีท่านได้เตะออนจะเดียวครับพี่น้อง บันเนื้อปลามเตะอ่อนห่วยซกนี่เกือบเต็มแล้ว
หอมเนาะ เฮ้
ลวกดอกแคครับผม
แต่แค่เฮาบ่อึดกินเด้
<laughs>
ลูกสาวพ่อน้อยมักแต่เด้ ดอกแคน
แซ่บเด้เนาะครับเนาะยามกินกับป่นนี่โอ้เข้ากันปานหยังครับ
แต่ว่าคันให้แม่นึ่งแม่สิสอบออกหมดพ่อเลาก็ให้
อ๋อไอ้ตรงเกสรมันเป็นเกสรความขมบ่ครับแม่
เพิ่นว่ามันหวาน
อ๋อ
แม่สิสอบออกหมดล่ะแม่นะ
อยู่บ้านตำกระสอมคือกันครับแม่ครับ
พอพิสูจน์แล้วเกสรนั้นหวานก้อนเปิดเนาะมัน
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นพอเด็ดยำกินดินเบิ่งซื่อนี่ละ
แล้ว เอาแล้วความขมความมีเป็นความขมจักหน่อยมันมาจากไสกันครับ
มัน กับสูสีเดียวมัดลูกไอ้ตรงอันกีบเนาะมันก็ขม
อืมเป็นมาจาก อ๋อ
ตัวเกสรมันแท้น่ะหวานกว่ากินเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องมันเพิ่มเห็นในร่องพอน้อยไปนั่งเลี้ยงควายมันน่าเพิ่นคือว่าเกสรมันขม
อืม
หักตับมายำ
หวานซะ
เนาะมันหวานบัดไปยำเปิดเนาะขมกว่า
อืม
ก็เลยห่วยอย่าไปอ้อทิมเด้นี่เรามองแสบเวลามันไปโบกเขาเดียวกับขมมันก็ลงโตพอดีขมกับหวาน
อืม
เพิ่มน้ำกันเด้อพี่น้อง
สิไปปลูกไว้นาจักต้นเด้
ฮะ แห่งขลุ่นแห่งเงินได้พี่น้องไปมาแล้วเต็มโซกอยู่เด้เนาะ
<laughs> ถึงคนถึงขึ้นครับผม
มันได้ใส่ผักอยู่เต็มโซกแล้วบ่
เบิ่งหน่อยครับผมเนื้อปลาไหมครับ เติมน้ำอีกบ่ครับพ่อ
แม่นลูก ฮะเกือบหมดพี่น้องเหลือหน่อยนึง มีท่านได้เอาหอมลง
ต้องกาใส่ผักน้ำพร้อมเนาะครับ
ขลุ่นจังไว้ก่อน แม่น เวลาพักลงไปมันจะลงโตเลยได้บัด
อย่าลืมน้องไอดินนำเด้อื
อ ม
โอ้เนาะ <laughs> สิเหลือแล้วมันมาแล้ว ผักที่หั่นไว้พี่น้องลงบัดนี้แหละ โอ้ยอย่างนี้เลยล่ะ
อืม
ไปหาซื้อจักรยานจะทันอยู่
โอ้ยเราไปสิเลยยายซื้อจักรยาน
เอา จอกๆแก๊กๆเนาะใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ว่าแม่นเราไปอันทีบอัน น้ำนั้นให้สำลิด
ไอ้ทำอิฐน่ะโอ้ไปบ่ได้ดอก
ไปที่ปีนภูเขา
อยู่มาถีบน้ำรอน้ำใกล้ๆเฮียนเฮาไปใกล้ๆแหม
อืม โอ้ยใส่ผักเข้าไปแล้วหอมครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ
เอาจะเหนียวติ๊กพอละครับพี่น้อง
<laughs>
ขนมลาบปลากันเดี๋ยวนี้แหละเนาะ
กล้ามแขนขึ้นเลยเลยได้ครับผมกันคนลาปลานี่ <laughs> ต้องใส่กำลังหลายครับผม
โอ้ได้การเถอะ ว่ามันได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แบ่งออกไปให้ไส้ก่อนครับโอ้
นี่
โอ้
โอเคพี่น้อง
โหว่าอยากหอดที่ลงครับ ย่างเหนียวครับ
แบ่งลูกสาวก่อน นะสำนี้เพิ่นก็อิ่มแล้วล่ะ เพิ่มมาคิดแล้วเด้อบัดนี้เพิ่มเจียวโคแล้วเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้
เอาแบบจี๊ดจ๊าดเลยครับพอครับ อุ้ย เสริมพริกครับผม
คันมีเพชรมันมีแซ่บเด้ลาบปลาลาบเหนียวนะ
แดง องตรงเลยครับ แต่แสบว่าพี่น้อง ลาบเหนียวปลาตองไก่ฝีมือพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
โอ้
เสริมลูกโดดครับผม
เด้อพี่น้องเสือเบิดนี่ละรูโดดก็ได้ นี่ ขลนเอาเดี๋ยวก่อนเนาะ
เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อปลาเบิ่งเนื้อลาบครับผม ถึงคนหนึ่งขึ้นครับพี่น้อง
ขนาดตักออกแล้วได้หนึ่งพี่น้อง
<laughs> ครับ เดี๋ยวพ่อน้อยสิช่วยเบิ่งครับผม
เดี๋ยวนะ ตัวนี้เอาสะก่อนยังละตักเขาเบิ่งไหม
ฮึบ นี่ ครับผมวันไหนครับ <laughs> โอ้ยง่ายเลย
ได้ที่พี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะเอาไปเสือหม้อละบัดนี้พี่น้อง น้ำปลาแดะนี่ก็ไม่ได้ทิมหรอกครับพี่น้องนี่เราเสือก้นหม้อนี่
ห้องกลนก้อนครับ
กระสันมันกะละไมก่อนสุกครับพี่น้อง
นี่ครับ หลายคักอยู่เด้นี่ครับนี่ เอาพ่อบ่แบ่งให้ยายสมบ่ครับอันดิบไหมครับ
โอ้ อ้วนเพราะอันจงอันสดไว้ต่างหาก
อ๋อ
เพื่อเพิ่นไปเอ็ดเอาเอง แต่ว่าอันนี้โคแล้วเราไปเฮิรน น้องนำจักหน่อยสัน อย่าปางเลยเท้าไปพร้อมเดียว
ครับ ฝากน้องโซดาน้ำพร้อมครับผม <laughs> ฝากพี่ฝากน้องยกข้างบ้านเมื่อแล้วครับผม
พอได้อยู่ได้กิน
ครับ ป้าเหมือนนะครับกองโจโก้เลยครับนี่ การเฮ็ดซุปก็เฮ็ดได้หลายแบบครับพี่น้อง
โอ้ ติด
อัน
เอาไปเสื้อไฟจะ มีต้องใช้ไฟแห้งด้วยครับโคลาปลากระซ้ำมันละไหม้ก่อนสุก เออมันอุ๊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 อย่างนี้แหละ พอมันอันนี้จังน้อยเขาก็สีส้นซ้อนยามติดก้นหม้อครับแตะๆลงก่อน โอ้ยดูโดดไหมสาใจเลย นี่
หอมเนาะครับพ่อ
แต่เอาให้มันสีบางๆเวลาพริกมันละได้สุกไว
คือจังไข่เจียว
คล้ายๆไข่เจียวไข่ทอดทอดไข่
แต่ว่าต้องหาแนวมาปิดนี่นะครับเพราะว่ามันจังจะได้ อบครับผม
กะว่าเราซ้อนพริกเท่านึงก่อนเราจังค่อยปิดลูก
อ๋อ ครับพ่อ
กระสันมันละติดก้นกระทะ
พ่อสิพาอยู่บ่ครับ
มีทันได้พาตอนนี้ลูกเพิ่มมันแข็งโตสักหน่อย
ครับโอ้ย แบ่งเค้กแล้วครับ
ขาลูโดด
ข้าลูกโดด ปีนบึ๊บบึ๊บ โอ
โอ้โห้ ใหญ่พอเนาะต้องตัดสี ฝาหม้อมาลูกบัดนี้ ปิดไว้เลยลูกบัดเดี๋ยวมันจะบีบน้ำออกมาเองบัดนี้ นั่นแหละ มันนี่ก็ละฟดมันละบีบน้ำออกมาจะเนื้อปลา ไฟก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆขนาดนี้แหละครับพี่น้องไม่ได้ใช้ไฟหลายเด้ครับ กระสันมันละไหม้ก่อนสุก พอละประมาณจัก10 กว่านาทีครับพี่น้องซ่อมมันละสุก
<laughs> หอมบ่ไส้ <laughs> หอมลาบปลาบ่ครับ <laughs> ลาบปลาตองกายครับ
โอ้ลอยติดก้นหม้อจักหน่อยอยู่เด้พี่น้องไฟแห้งพอดบ่วะ ปึ๊บ
โอ้ยคือหอมเดี๋ยวละครับผม
นี่
นี่ <laughs>
หอมบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินลาบปลาเด้อมื้อนี้
โอ้ย
ว่ามันสุกคักแล้วล่ะครับพี่น้องบัดนี้
ได้แล้วล่ะเฒ่าติงดุดๆปานนี้
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับพี่กระเบิงก่อน
เอามาหม้อจ้ะ
โอ้ยพูดอะ เบิ่ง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 พี่น้องสุกแล้วล่ะบัดนี้
อืม
พูดอะ
ติดกระทะละ
มากินลาบปลาตองเด้อครับมื้อนี้ลาบเหนียวแล้วก็มาโคครับไม่ได้กินลาบดิบหรอกครับนี่เอาละปงแล้วครับบัดนี้ นี่มันเราเอาถงไม่ได้เนาะ
แม่น
อันนี้แบ่งให้น้องไอดินบ่ครับแม่ครับ
แม่นน้องไอดินกับอาเบิร์ดโลด
<laughs> นี่ครับ <laughs> เสียงรถหลานพ่อหน่อยเองนะครับพี่น้อง
หรือว่าโซดาถ้ากินลาบปลาก่อนเด้อ
<laughs> ของแท้ครับ
ไปแล้วเราไปแล้ว
ช่วงนี้ร้านจอมไปฝึกงานครับผม แม่เอาลาบปลาไปส่งอาเบิร์ดครับ
แอมบ่อน เอาไปเฮ็ดเขาโซดานำเลยเด้อคนละถ้วย อันนี้ไว้เฮ็ดน้องไอดินอันนี้
อันนี้กินเองครับผม
มาพี่น้องปลานี่ มากินลาบปลาตองไก่เด้อครับนี่
โอ้ ย เนื้อเด้งๆครับ
นี่เด็ดๆเลย แบ่งเถิด ลูกหลานแนวบางยาหัน พี่น้องไปกินน้ำ
เด้อแอมเอ้ยลาบปลานั่น
มากินข้าวน้ำตาน้อยมา
ลาบปลาตองนั่นไอ้ดินน่ะเฮ้ออยู่บ่พ่อน่ะ
แรงนี่ก็กินข้าวอยู่หน้าบ้านหม้องนี้ละครับผม
เฮ้อไอ้ดินอยู่บ่เพิ่นว่า
<laughs> มานั่งนี่
โอ้
ก็
มื้อนี้น้องไอดินกินข้าวแลงนำครับพี่น้องครับผม
มีหมดตัวเนาะ ฮันดีฮันดีฮันดีเต้าหู้
แต่ว่าบ่ได้กินโต๊ะไม้ดอกครับผมกินโต๊ะไม้ไผ่
เอานั่งลง
อ้าย
ครับ
บัดนี้เฮา
ละอยู่อ้ายต้องนั่งเอคลิปดีๆเลยลูก
นี่ครับส่วนโต๊ะไม้เก็บไว้หม้องนี้ก่อนครับเพราะว่าฝนตกครับ
โอ้คือ เสื้อหล่อ
ก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆ
ไอดินครับ
ข้าวเหนียว
ไอ้ดินสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีโช
อดินสวัสดีครับ
ครับผมท่าน
ลากล้องสวัสดีคร
โอ้คือว่าดีงามแต่ว่ามื้อนี้ครับเอากินข้าวน้ำตาน้อยมื้อนี้
ับ เอามาเอาติ๊บข้าวมา
ตอนนั้นใช่โทรไหม
<laughs> ไปโชล่าบ่ละมาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับพี่น้องทุกคนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากิน
ฮ้อนบ่แม่
เอาคำไง
ลาบปลาตองครับนี่ลาบเหนียว
เอาคำน้อยหรือเอาคำใหญ่
คำไง
โอ้เอาคำใหญ่
ว่ามันลูโดด
โอ้ย
โอ้โห
เอาเบิดนี้มีได้แล้วเนาะ
ลูกโดดโผล่ขึ้นมา
โดดบ่
โดดกระโดดคักโพด
เอาลูกโดดบ่ ย่านเพชรบ่ครับ
มาลาหูอยู่บ่ลูกโดดเป็นเฉลอ
มาคิด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยเดี๋ยวฮอดผักพายครับพี่น้องครับ
ใช่บักทั่ว
ซื้อมาบ่
งาน
มื้อนี้ไม่ได้ผลมากมายหรอกพี่น้อง
แม่บอกว่ามันจะตำแซ่บมื้ออื่นตำให้
ผักพายกับลาบปลานี่แหละ
ไอ้ดินกินผักบ่ลูก กินแต่เต้าหู้บ่ลูก
โอ้ย
แซ่บบ่ครับ
ผักพายกรอบๆยำกรอบๆครับ
พอดีถือเก่งเรา
กินกับร้านหน่อยร้านไอดินครับ
ไอ้ดินกินแกงจืดเต้าหู้
อาย
เอออาย
อาย
<laughs>
บ่ให้เอิ้นน้องเด้อค่ะ
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บครับ
อันนี้เป็นลาบปลาของไส้ครับ
รู้จักเลย
ปลาอนุบาลค่ะ
รู้จักความ
ความ
<laughs> ไม่ได้ใส่พริกหลายครับผม
อ้ายเหรออ้ายเป็นคนเก่งอ้ายเหรอไปเข้าโรงเรียนไทยรัฐ
อนุบาลไส้เต็มกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ
เนาะ อ้ายเหรอเข้าโรงเรียนไทยรัฐเล็กแต่น้อย
บอกครับ คือเก่งแต่ว่าแนวนี้เนี่ยแม่
หอมหอม ของใส่บกพริกเต็มสูตรนี่คักเลย
<laughs>
พี่น้อง
ให้นอนนำคุณแม่บ่ลูก
นอนเบิ่งไฟทางใน
โอ้
นอนบ่
แกมหอมแดง ตามด้วยสะระแหน่ครับผม
นอน
โอ้ยคำนี้
อ๋อคำต่อสวด
สุดยอดอีหลี
นอนแม่ก็มาครับ
ค่ะ ตัวบ่ได้เลย
แนวนี้เลยพี่น้อง
<laughs> แซ่บ
แซ่บครับมา
สุดยอดครับ
ยากะเยี่ยมนะแม่ยากะเยี่ยมเยี่ยม
เด้อครับ
อ้ายเอ็ดดีๆลูก
แม่ถึงอยู่บ่ปากเอา
ถึงอ้ายเอ็ดดีๆไปตำแหละ
เป็นบ่กินอนุบาลนำกัน
มีเฮือมีตัวเล็กที่ของเฮือเด้
ไปซื้อร้านเลยก็สุดกีฬาคืองาม
ร้านที่มันขายไพ่โทรเทล
สวัสดีครับ
โอ้
เขาฮ้องว่าชุดพะเลอก่อน
ข้าตาน้อยไปซื้อจากสูตรหน่อยเด้อ
เขาฮ้องว่าชุดพะเลอนี่
แมนยู
เธอนักกีฬาช่วงนักกีฬา
ฮ้องพี่น้องมากินข้าวแล้วพี่น้องมากินข้าวครับเลย
ห้องตะแท็กนั่นละ พ่อแท็กมากินข้าวเร็ว
พ่อแท็กเบิ่งอยู่ด้วยนะ
พ่อแท็กมากินข้าวห้องเร็ว
พ่อแท็กแม่แอม
ห้อง
ฮ้องบ่าวเมฆดูฮ้องเสือบ่าวเมฆดู
ห้องบ่เมฆเอาหนูมานำ
มันมืดแล้ว
เออเอา
เฮาเดียวคักเว้ยครับผักไผ่ไหม ลาบปลาตองเลย
จำกินเป็นบ่ผักไผ่
กินเป็นครับ
<laughs> ขมจังไงจะลูก
เราไม่ได้รสเย็นตอนนี้บอก
เดี๋ยวใจไม่บ่มัก
ครับ รถเก๋งบ่เมฆแล้วซื้อใหม่ อันนี้เอามาให้คุณแม่จ่ายผ้า อ้ายไปโลดตัดตัด กับคุณยายปาง
คุณแม่ถ่ายซื้อมา
ครับ
รถเธอสรุปรถเธอ
รถเพื่อคันนี้น่ะ
เออของคุณแม่ถ่าย
นี่งั้นของบ่เมฆบ่ลูก
นี่ต้มดอกแคพี่น้อง
เต็มยศเธอเด้อเอิญคุณแม่ซ้าย บ่เอิญแม่แท้ๆเพิ่นมันแอมแอม
เจม
แอมแอม
เอาขาลง
แม่แอม
นี่ดีลูก
เราไปทะเลปะเนี่ย
ฟังเสียงเขตห้องได้ยินบ่
อย่าเอาตอนนี้
โอ้มา
แล้วแต่น้อยเว้า
แต่น้อยซื้อเฮือก็ได้
เจอแล้วต้องฮ้องพี่น้องมากินข้าวได้
ห้องพี่น้องมากินข้าวนำเด้อมองเด้อมองก่อนเนี่ย
มาเว้าบัดนี้
ครับพี่น้อง
มาเด้อครับ
น้องอดินเด้อ
ห้องพ่อแท็ก ห้องพ่อแท็กเร็ว
มีปังก็ห้องสิ
พ่อแท็กมากินข้าวกับอ้ายเด้อ บ่าวเมฆมาเด้อบ่าวเมฆน้าปุ๋ยกับมา
เขาจะ
กินลาบปลาตอง
แม่แอม
เออคุณแม่แอมกับมาคุณแม่สายเด้อค่ะ
นี่เนี่ยแม่
ก็มา ก็รู้ให้ก็กิน
คุณแม่ก็อยู่เฮิรนบ่ ห้องยาตู้กันน่ะยาตู้กับพ่อรุ่นปู่รุ่นเร็วๆยาตู้ ห้อง นั่นน่ะเห็นนี่บ่ยาตู้เบิ่งอยู่น่ะ มากินข้าวกับคุณแม่สายเด้อ
เบิ่งดูเลยแม่
ก็เบิ่งอยู่หั่นล่ะ
เบิ่งดูเลย
ในกล่อง
เบิ่งในกล่อง
ไม่เห็น
เห็นนั่นเด้
นะ
อ่ะครับ
ถือว่าเข้มข้นดีพี่น้อง
เออคือเห็นแล้ว
ได้การเลยดีครับพ่อครับ แม่น
บ่ใส่พริกยังเผ็ด
มันบ่ได้เผ็ดเด้อซ่าลองชิมเบิ่งครับ ลองชิมเบิ่ง
ยังบ่ได้กินข้าว
โอ้ไล่ได้พี่น้อง
ตำใส่พริกหน่อยนึง
กรอบตัวละ
อยู่ดีๆครับ อยู่ดีๆครับ
มื่นไปย้ำเสื้อเวทน้ำตาลน้อยปะ ไปอยู่ปะ
กินหลายได้ใส่
แซ่บบ่ลูก
ถ้าได้ใส่อะโลเราก็กินหลาย
โอ้เอาท่าพี่น้องลาบปลาตองไทย ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณเร็ว
ค่ะไอดินขอบคุณครับ
พี่น้อง
ขอบคุณครับอืม
แซ่บๆเหมือนกัน